หากคุณฝันว่าคุณกำลังยื้อแย่ง ไม่ว่าจะเป็นการยื้อแย่งสิ่งของ การแย่งตำแหน่ง การมีปัญหาความขัดแย้งในความฝัน การฝันลักษณะนี้จะมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้าง และส่งผลต่อโชคชะตาในด้านต่างๆอย่างไร และมันกำลังจะบอกอะไรกับคุณ วันนี้เรามาลองรับฟังกันดูค่ะ หากฝันว่าคุณต้องยื้อแย่งสิ่งของ หากคุณฝันว่าคุณกำลังยื้อแย่งสิ่งของจากผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของมีค่า หรือเป็นสิ่งที่คุณกำลังต้องการมันอย่างมาก ความฝันนี้อาจหมายถึงความรู้สึกของการแข่งขัน หรือความต้องการที่จะได้รับสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังอยู่ในชีวิตค่ะ และมันมักจะเป็นสัญญาณบอกความโชคร้ายที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน หรือความขัดแย้งในชีวิตจริง และการอาจจะต้องเผชิญกับการแย่งชิง ซึ่งสะท้อนถึงความท้าทายและปัญหาที่คุณจะต้องเผชิญอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานค่ะ ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังและจัดการกับความขัดแย้งอย่างรอบคอบ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านั้นไปได้ค่ะ และหากว่าความฝันนั้นมีคุณมายื้อแย่งคุณ หรือพยายามแย่งสิ่งที่คุณมีอยู่ นี่หมายถึงความรู้สึกของการถูกคุกคาม หรือการเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมในชีวิตจริงค่ะ คุณอาจต้องได้รับความไม่เป็นธรรมหรือความท้าทายซึ่งเกิดจากคนรอบข้าง ฉะนั้นความฝันนี้อาจนำมาซึ่งการบ่งบอกให้คุณจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างมีสติ และพยายามหาวิธีการแก้ไขปัญหา จะช่วยให้คุณสามารถหาทางออก และประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการได้ค่ะ และในฝันนั้น หากไม่เป็นสิ่งของ อาจเป็นการยื้อแย่งตำแหน่งหรือบทบาท เช่นการแข่งขันเพื่อเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่ง การแข่งขันเพื่อการสอบ หรือการมีส่วนร่วมในโปรเจกต์สำคัญ ความฝันนี้อาจสะท้อนถึงความต้องการหรือความกดดันในการพิสูจน์ความสามารถของตัวคุณเอง ซึ่งตำแหน่งหรือบทบาทที่คุณต้องการได้มานี้ หรือคนที่แย่งกับคุณกำลังต้องการอยู่ เป็นสัญญาณของโชคดีเกี่ยวกับโอกาสในความก้าวหน้าทางด้านอาชีพการงาน หากคุณสามารถรับมือกับการแข่งขันได้ดี โอกาสในการประสบความสำเร็จและเลื่อนตำแหน่งจะตามมาได้ในอนาคต แต่ในขณะเดียวกัน คุณอาจจะต้องระมัดระวังในการเจรจา การพูดคุยกับคนหรือเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนในครอบครัวของคุณ และให้ระมัดระวังในการขัดแย้งในเรื่องของการพูดจาและผิดคอกันค่ะ หากในฝันนั้นคุณขัดแย้งและทะเลาะวิวาทกับผู้อื่น อาจสะท้อนถึงความรู้สึกของความไม่สบายใจ ความไม่ลงรอย หรือการมีปัญหาความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในชีวิตจริง ความฝันเกี่ยวกับการทะเลาะหรือการขัดแย้งนี้ เป็นสัญญาณของโชคที่ไม่ดีนักในเรื่องของความสัมพันธ์และความขัดแย้งในชีวิตจริง แต่มันมักจะสื่อความหมายว่าในอนาคตอันใกล้นี้กำลังจะมีเรื่องราวที่ดีรอคุณอยู่ เป็นเรื่องที่คุณไม่คาดฝัน อาจเกิดขึ้นในทันทีทันใด โดยที่คุณไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ซึ่งมักจะนำมาจากผู้อื่นค่ะ และสุดท้ายนี้ท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวง ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความฝันในครั้งนี้คือ เลข สอง เจ็ด และ เก้า ค่ะ ฝันร้ายขอให้กลายเป็นดี ส่วนฝันดีขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้จนจบ มีความสุขกายสบายใจในชีวิต พบเจอกับผู้คนที่ดีรอบตัว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ